เฮ้ย พี่เอ้ย พี่เอ้ย โอ้ ขี้กระเทอะนะครับ มื้อนี้น่ะ บักหล้าสิมาขายของให้เบิ่งหั้นนะ นี่ล่ะครับ แอดมิน ถ้ามาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เขียนเขียนเขียนบิล งานละเอียดเด้อ ก็อย่าเขียนผิดพลาด อันนี้บักอันนี้มันมึนมึนเบลอเบลอ ถูกจับหัวไปจ้อยนะครับ อ่า ปั๊มครับปั๊ม ขนมนี่ก็กินแซ่บเด้อครับ ก็แซ่บ เอ้า หนาวครับ ใส่หาถุงเท้ามาใส่ก่อนนะครับ โอ้ กินอย่างเดียวเนาะมึงนี่ครับ เอาละครับ เล่น ไอแพด ไปก่อนนะครับ เอ้า คือบ่มีใส่ถุงเท้าวะ อ่า นี่ครับ ตัดจั่งซี้โลด ผมบ่สน นี่นะครับ ใส่ถุงเท้าครับ ใส่ ใส่ยากครับ คู่น้อย น้อยคัก แต่ก็ใส่คือเก่านะครับ โอ้ ปานว่าสิไปเตะบอลนะครับ อันนี้ก็เป็นชีวิตแอดมินนะครับ แต่ว่าคันอยากสั่งผ้าหรือติดต่ออิหยังสามารถติดต่อได้ตามนี้เลยนะครับ ก็สั่งได้เบิดเลยครับผม แค่มีกับข้าวที่ยังสั่งบ่ได้เด้อครับ ก็แซ่บแซ่บ